บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไป
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดวลกับคนกับคนกับคนกับข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดวลกับข้า
Wow.
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับกับแอดมินเปิ้ลคนเดิมคนดีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้เราได้ตำแหน่งเป็น รู้สึกว่าจะเป็น offlane นะวันนี้ โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า florentino นะครับ <laughs> แอดมินก็ไปฝึกลำมาเรียบร้อยนะครับตามหน้า เรียกว่าอะไร ตามหน้าฮานหมอลำนะครับ <laughs> บอกเลยว่าระดับ ระดับหน้าฮานหมอลำนะครับไม่ใช่ระดับเม็ดส้มเม็ดม่วงอะไรนะครับ โอเคเราก็ยืนชนกับทาร่านะจังหวะนี้ ตีกันตีไปกันไม่มีอะไรก็ตีขึ้นไป เราอย่าเพิ่งห้าวนะครับเวลยังไม่สองอย่าเพิ่งห้าวนะครับโอเคเวลสองเรียบร้อยห้าวได้นะครับ ทุบอย่างนี้เจอกัน เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยไม่โดน <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้ปาขู่ไปหนึ่งดอกนะเมื่อกี้ อย่าเป็นซีเรียสนะครับที่แอดปาไม่โดนก็คือการปาขู่นะอ้าวโดดมาทำอะไร ยังไงไปไหนแล้ว ยังไง skill สองมาแล้ว skill หนึ่ง cooldown เรียบร้อยขอจังหวะนี้คาป้อมได้ไหม ตี <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่ได้นะ <laughs> ห้าวเกินเลยเมื่อกี้ กะจะโชว์ขาป้อม first blood สักหน่อยนะโดน first blood ไปเลยนะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ถ้าเราไม่แจกเดี๋ยวไม่ตึงนะครับ แจกหน่อยนะเดี๋ยวจะได้ตึงๆนะครับ rank ตอนนี้ก็ re-rank อยู่ประมาณ Commander นะครับ ก็ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับ rank ก็ยังไม่สูงมากนะทาร่าจังหวะนี้ลำหนึ่งลำสอง
ถูกโจมตี
อือหือเก็บดอกที่สามไม่ได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ขู่นะครับเมื่อกี้ขู่นะครับเราไม่เอาจริงนะครับเราแค่ ตอดเลือดนิดนึงนะครับเพื่อให้ทาร่ามันเสีย ulti นะครับ ไม่ได้ ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้จงใจจะเอาชีวิตนะครับเมื่อกี้แค่จงใจให้เสีย ulti เล่นเฉยๆนะครับ โอเค <laughs> โอเคต่อนะครับ ulti เลย ปะหนึ่งสองแล้วก็อือหือมันไปไหนมันเข้าป่า หนึ่งสองสามแล้วก็อือหือมันอือหือมันมีเพื่อนมาช่วยถอยกัน
ของเราถูกโจมตี
โอเคมา เดือดพร้อมนะครับจังหวะนี้กดรวมกลุ่มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอยู่เยอะนะครับ ขอกำลังสนับสนุนนะครับ <laughs> คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตายนะ นะทาร่าเอากันอีกสักรอบไหมเราอ่ะ สักรอบไหมสักรอบไหม อือคูดาวไม่ทันนะครับ โอเคคิดไปก่อนนะครับ โอเค อือมี ดอกออกจักรแลด้วยนะครับเมื่อกี้ เคลียร์เลนเราเสร็จแล้วก็ไปแท็กเลนกลางต่อนะครับ ชิงชิบอ๋อไม่โดนหรือว่าไม่ สุดดอกพอดีนะเมื่อกี้ ไม่โดน <laughs> อันติอือทาร่าโดนนี้นะครับ <laughs> ไงสองต่อสองยังไงเอาไหม ยืนขู่นะครับเราไม่เอานะครับ ยังไงทาร่า ทาร่ายังไงทาร่า อืมทาร่าทุบพื้นไปหนึ่งที อืมไม่โดนโอเค เดี๋ยวเคลียร์คลิปแล้วก็เอาผีเสื้อก่อนครับ ตีตีดอกบัฟอีกดอกบัฟอีกแล้วออกมาสองดอกนะครับตี ทาร่า มาดิลองสักหน่อยดิทาร่ามา สักหน่อยดิทาร่าอือหือดอกโดน คลิปก่อนนะเมื่อกี้ ยังไงยังไงไปไหนแล้ว กูดาวทุกอย่าง เอาสักหน่อยไหมล่ะทาร่าอือหือเนี่ยป้อมไม่ได้ไม่ได้ทาร่ากดอันตีนะครับ เราต้องล่อให้มันเสียอันตีนะครับเราค่อยบวกไม่โดนนะครับปาคู่ไปหนึ่งดอกนะเมื่อกี้ มา เลือด ต่ำกว่าครึ่งนี้ไม่ค่อยมี อารมณ์จะลำสักเท่า ไหร่แล้วก็อันติไปไม่โดนแล้วก็ปาไม่โดนนะครับโอเคจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห โคตรฮานะครับ เป็นการขู่นะครับขู่ทั้งอันติแล้วก็ขู่ทั้งปาดอกนะครับเมื่อกี้ เพื่อให้ทาร่าตายใจนะว่า คล้ายๆว่าเราปาไม่แม่นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคลำในป้อมเลยได้ไหมอืมไม่ได้ วีล่ามาอย่างนี้ก็ลำหนึ่งลำสองโอเควีล่าเจ็บก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นแผนนะครับเมื่อกี้ก็คือการอันติไม่โดนแล้วก็ปาดอกไม่โดนเพื่อให้วีล่าเอ้ย เพื่อให้ทาร่าตายใจนะเราจะได้แบบคิวง่ายๆนะครับ <laughs> แถไปเรื่อย โอเค วันนี้มีคนเข้าป้อมนะครับไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้อือหือพุ่งผิดทาง ได้ไหมโอ้โหเสียดายนะเมื่อกี้ ถ้าเราพุ่งลัดหน้าเมื่อกี้น่าจะได้นะครับเซนิเทียนะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
วีล่ารออยู่วีล่ารออยู่ยังไง เอาไหม ยังไงดี ศัตรูอยู่สามคนนะครับเราก็อยู่สามนะแต่เลือดเรายังไม่พร้อมนะวันติก็ไม่มีนะครับ คุมเชิงอยู่ ไม่อือหือ
วุ่นวายสุดจริง
เมื่อกี้ก็ปาขู่ไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เมื่อกี้โดนอะไร คิกซี่ไม่ค่อยแรงนะครับผมว่าน่าจะน่าจะต้อง buff buff อีกนะครับคิกซี่นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ครับ ถ้า จี เอ็ม ผ่านมาดูก็อย่าลืม buff นะครับ คิกซี่นะครับ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับขอเอาอีกสักนึงนะครับอีก อีกสักนิดหน่อยนะครับ skill หนึ่งก็ขอให้มันแบบ damage เพิ่มสักนิดนึงนะครับคิกซี่นะครับแล้วก็ skill สองขอให้มันยกนานกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ulti ขอเป็นแบบอมตะสักห้าวิก็ได้นะครับ รู้สึกว่าคิกซี่มันจะอ่อนเกินไปนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
โอเค ประชด ลุยต่อนะครับ ทาร่าโดน ยก ยังไงดี ทีมฝั่งข้ามนี่ค่อนข้างถึกนะครับเซนิเทรียแมวนะครับเราหา carry กับหา mage นะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เกือบตาย ยังไงจังหวะนี้เอาเลยนะครับเปิดเลยแล้วกัน ulti ไปแล้วก็ต้อง flicker หนีนะครับไม่งั้นไม่รอดนะครับ เกือบตาย เมื่อกี้ขนาดแค่ ulti เข้าไปนิดเดียวนะเมื่อกี้ยังไม่ได้หายใจเลยนะครับ เกือบหลับนะครับแต่กลับมาได้นะครับที่พอดเมื่อกี้นะแค่เราเปิดให้แบบ ให้ศัตรูไม่มาป่วนอยู่ป้อมเราเฉยๆนะครับยังไง ก็คือช่วยให้ศัตรูหนีจากป้อมนะครับ โอเค ก็ถือว่าดีอยู่ดีกว่าไม่ทำอะไร
เป็นเรื่องวุ่นวาย
ไงคิกซี่คิกซี่เก็บพี่แบนไปได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็ จังหวะนี้ขอปลาเข้าหัวแล้วก็ โอเควิลล่าเก็บได้อุตส่าห์กะจะลำในป้อม นี่ครับไม่ค่อยแรงนะครับคิกซี่นะน่าจะต้องปรับเพิ่มนะครับ คิกซี่ปรับเพิ่มเลยนะครับ ต้องปรับอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับคิกซี่ยังไม่ค่อยแรงนะครับขออีกสักหน่อยนะครับเกม โอเคขอตั้งค่าแป๊บ โจมตีขณะเคลื่อนที่ปิดไว้ ลาก skill มุมกล้องติดตาม ส่วนมากคนเขาจะตั้งเป็นไม่ติดตามนะครับ
ต้องการกำลังเสริม
โอเคนะลองปรับใหม่ดิ
ช่วยเหลือไหมเอ่ย
เผื่อมันจะได้วืบวับเหมือนในคลิปนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้เราก็สกอร์อยู่ที่ศูนย์ สอง สองนะฮะ florentino นี่ค่อนข้าง ต้องรอของสักชิ้นสองชิ้นนะเพราะว่า ตอนนี้ค่อนข้าง ไม่มีแทงครับเราต้องเป็นตัวแทง แล้วก็เลยต้องรอของนิดนึงนะครับเราอย่าเพิ่งไปแจกเลยนะไม่งั้นเสียเปรียบจังหวะนี้เห็นเอลสุปาดอกไม่โดน ตีธรรมดาตีธรรมดา โอเค เกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ก็ปาดอกขู่นะครับเพราะว่าให้เอลสูตายใจนะเอลสูจะได้ไม่หนีนะครับถ้าเราปาโดนนี่เอลสูมันอาจจะหนีได้นะครับ เราต้องปาขู่เพื่อให้เอลสูตายใจนะครับ แล้วก็ทำการตีธรรมดานะอย่าลำนะครับถ้าลำนี่เอลสูมันจะใช้ ulti ในการหนีนะครับ หนึ่งสองแต่มันเยอะจังหวะนี้ flicker แล้วก็ ulti นี้โอเคเกือบตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เกือบไม่รอดนะครับ
โจมตี ทาร่า
สกอร์รวมก็อยู่ที่สิบต่อสิบสองนะครับสกอร์ส่วนตัวเราอยู่ที่หนึ่ง สอง สามนะครับเลขแบบสวยนะครับ <laughs> คิวหนึ่งแตกสองช่วยสามนะครับ มาเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะทำการพังงานแล้วใครมานอนอยู่ตรงนี้อ๋อเซนิเชีย ยังไง mage กับ mage นะรู้สึก mage กับ mage จังหวะนี้ mage ไล่ mage เราเฮ้ย mage เราโดนไล่แล้วก็ mage เราตายไป อือหือ พี่คิกซี่หมั่นไส้มานานแล้วขอสัก หน่อยดิโอเค เจอเอลสุเอลสุ ปาไปขู่ไปหนึ่งดอกโอเค ยังไง เอลสุจังหวะนี้เจอเอลสุนะครับเราพุ่งเป้าไปเอลสุอย่างเดียวไม่เอาใครนะครับจังหวะนี้ขอพุ่งโอเคเก็บเอลสุมาได้นะ <laughs> พุ่งเรียกอะไรเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ ไปกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเหยียบกับระเบิดแป๊บรู้สึกว่ามันวางไว้เยอะเกินนะ เป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากนะเอลสุนะครับ เคลียร์ไว้ก่อน ตอนนี้ก็ติ๊กไปอืมอันติเอาปลาดอกผิดด้านโอเค ไม่ค่อยหล่นนะเมื่อกี้ ตีป้อม ตีป้อมโอเคไหนมีหน้ายืนคุมนะครับตอนนี้เรามีของนะครับอืมปลาไม่โดนโดนดึงก่อนนะครับ คาดว่าลิทแทงไม่ได้นะครับเราต้องเป็นน่าจะต้องเล่นเป็นแทงนะจังหวะนี้เปิดเลยแล้วกันนะครับเอาไหม โอเคจังหวะนี้เพื่อนเปิดเราก็ตามไปนะครับ ลำหนึ่งลำสองเก็บหนึ่งมาได้แล้วก็ฟิกเกอร์ติดคือจังหวะนี้ตายไป <laughs> เฮ้ยเราก็นึกว่าจะข้ามคือได้นะโอ้โห
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตอนแรกอาจจะยังไม่เข้านะครับเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนเข้าก่อนนะครับก็เลยต้องตามนะครับ แต่ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าฝั่งเราตายแค่สองตัว ฝั่งศัตรูตายไปสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอลสุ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 ยังไงยังไงจังหวะนี้เอลสุเก็บแวนแล้วก็ตายไป แล้วก็ เมดเราก็ตายเมดฝั่งตรงข้ามก็ตาย เหลืออลิสแล้วก็เหลือเซนิเทรีย อันนี้วีล่าไปวีล่า stun แล้วก็ เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม วีล่าโดนเก็บ <laughs> โอเค เมื่อกี้ว่าจะไปช่วยนะแต่เราคิดว่าวีล่าจะเก็บได้นะเราก็เลยไม่ช่วยนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่ว
นะสองหนึ่งไหม
กันนะ
เคลียร์เลนก่อนนะจังหวะนี้ ขอเคลียร์ พี่ดาร์กก่อนเลยแล้วกัน สองสาม หนึ่ง สองแล้วก็เปิดเลยแล้วกันจังหวะนี้โดนคอ ยังไงอือหือติดทุกอย่าง เปิดอีกปาไปไม่โดนจังหวะนี้ตีธรรมดายืนอยู่ยืนอยู่แตกหนึ่งแตกสองแล้วก็แตกสามโอเคจังหวะนี้สวยนะครับ คิว double kill นะไม่รู้ว่า kill ได้ยังไงนะฮะเมื่อกี้ เป็นการที่สเปซสปะมากนะครับ <laughs> เมื่อกี้เป็นพลังของเกาะนะครับที่ไม่ตายก็คือพลังเกาะนะครับไม่ใช่ลำไม่ใช่ดูเลือดอะไรสักนิดนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ลำเลยนะครับ เน้นยืนถึกๆยืนโง่ๆให้เขาตีนะครับ <laughs> รอดเฉยนะได้ double kill มาได้ไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์เลนให้สูงๆนะครับเคลียร์เลนให้กายครึ่งเกินครึ่งนะครับกายก็มา
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
<laughs> โอเค เคลียร์ไปให้เกินครึ่งไว้ก่อนนะครับจะได้เล่นสบายนะครับเคลียร์ดันเขาเรียกว่าดัน creep ให้สูงนะครับ ดัน creep ให้สูงๆเพื่อให้ทีมเล่นง่ายโอเค ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มป่า late game เราสามารถแย่งป่าแย่งอะไรได้นะครับ ฝั่งศัตรูนะครับ แต่ฝั่งเราก็พยายามเหลือ buff เหลืออะไรให้ป่าด้วยนะ เพราะว่าป่าค่อนข้างจะใช้ buff นะฮะ ถ้าสมมติว่าป่าไม่ใช้ก็สามารถเหลือ buff ไว้ให้ carry ไว้ให้ mage เราได้นะครับจังหวะนี้ มาสองจังหวะนี้โดนไล่ flicker ไหม ไม่ถึงนะโอเคไม่เป็นไรยังไงจะเอาไหม ตอนนี้เราเล็งคิกซี่นะครับ จังหวะนี้ขอเปิดเลยแล้วกัน ulti แล้วก็รับหนึ่งลำสอง โดนอะไรโดนยกแล้วก็ตายไป ไม่รู้โดน stun อะไรนะเมื่อกี้ยืนนิ่งเลยนะครับ กดอะไรไม่ติดนะไม่รู้ว่าโดนขอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูไม่ทันนะครับ สกอร์รวมก็อยู่ที่ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่นะครับตอนนี้เกมเรา ตามนะครับไม่นำนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตังก็ตามฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามนำทุกอย่างนะครับ แต่ป้อมก็ป้อมเราเหลือสองป้อมเล็กนะครับแล้วก็หนึ่งป้อมใหญ่ส่วนศัตรูจะเหลืออยู่สี่ป้อมเล็กแล้วก็หนึ่งป้อมใหญ่นะครับ ฝั่งเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือดันเลนให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็ พยายามไฟให้ได้เปรียบที่สุดนะครับ ตอนนี้ mage เราไปตายคนเดียวนะครับ ล่อนะครับ mage ล่อนะครับเพื่อให้เพื่อนเอากลางนะครับ หรือเปล่านะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่อง
ยังไง บ๊อบแดง ขอเลยเลยกันจังหวะนี้ เพื่อนกำลังตะลุมตุ้มโฮมอยู่แต่เราเอาบ๊อบแดงอยู่นะครับเราไม่สนใจนะอือหือ แมวเก็บไปแล้วก็เก็บ คิกซี่ขาป้อมนะเมื่อกี้มาลาดแบบสวยๆนะครับ อือหือสองหนึ่งพี่แวนถอยพี่แวนเราสู้ไม่ได้พี่แวนอือหือโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างโอเคตายไป <laughs> ไม่มีล้างนะเมื่อกี้ถ้ามีล้างน่าจะ น่าจะลำดูดเลือดต่อสู้ได้นะครับยังไงพี่แมวอยู่คนเดียวแล้วจังหวะนี้ ตี ไม่มีใครตามนะครับ โอเคไปต่อนะครับ เดี๋ยวสู้อยู่บัฟแดงนะครับอืมไม่ได้ครับลาดไม่ได้นะครับ เนวิล่าหลุดหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะเพราะวิล่าเห็นดันบนตลอดเลยนะครับ ไม่มากันกลางกันอะไรเลยนะ อาจจะหลุดหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะหลุดแล้วจังหวะนี้ ยังไง อือหือโดนไหม ต่างคนต่างรอดนะเมื่อกี้ทั้งเอลสุทั้ง เฟนิกซ์นะครับเฟนิกซ์ ที่จะลอกนะครับ วีล่าอีกแล้ววีล่าอยู่คนเดียวอีกแล้วจังหวะนี้ ตายไป <laughs> มีคนแจกนะครับ <laughs> มีคนแจกนะนะนี่อือหือเยอะนะครับเยอะ ในวันนี้เราจะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหลือสี่ตัวนะครับฝั่งตรงข้ามมีห้านะครับทำได้แค่ล้างเลนไปก่อน กดยอมแพ้ซะแล้วโอเคยังเหลือครบห้าคนนะครับ เพื่อนอาจจะกดยอมแพ้เช็คนะว่า คนยังครบห้าหรือเปล่านะครับ อืมเอาเลยไหมจังหวะนี้ รอแป๊บรอแป๊บโอเคตอนนี้เราออกเป็นซับเต็มตัวนะครับ ขอเปิดเลยแล้วกันนะจังหวะนี้ กด ulti ไปไม่โดนสักตัวนะครับ โดนกระเด้งกระดอนนะครับยังไงอือตายไป <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เข้าไปโดน stun ยกไปแป๊บแป๊บเดียวนะครับ ถ้าจังหวะเมื่อกี้คือถ้าเพื่อนช่วยสาด skill น่าจะได้หมดนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปโดน น่าจะ damage ของทุกตัวนะครับเมื่อกี้ไปรับ damage ให้เพื่อนนะครับ แต่เพื่อนอาจจะยังไม่กล้าเข้านะครับ เมื่อกี้ถ้าเข้าได้นี่น่าจะแบบ เนาะ เออ น่าจะจบได้นะ คิดว่าอลิสกำลังจะมาเคลียร์เลนนะ <laughs> ไม่รู้จะเคลียร์ได้หรือเปล่านะครับ ต้องใช้ ulti เคลียร์นะครับ Dark Slayer เกิดแล้วนะครับ ยังไงเอลสุ อือหือ อือหือฟินิกโดนเก็บไปนะครับ โดนล่อซื้อนะครับเมื่อกี้ <coughs> ขออภัยด้วยครับ เสียงเสียงค่อนข้างแหบแห้งนะครับ ไงเอลสุ อือหือเวลาเก็บเอลสุได้ เราจังหวะนี้โดนโดนทุกอย่างนะครับ ติดขื่อนะเมื่อกี้ ก็จะ flick ไปหาพี่ คิกซี่สักหน่อย ไง อันนี้ก็เป็น Dark Slayer น่าจะเป็นขั้นสามแล้วนะ เพราะว่าสิบเก้านาทีนะครับ ถ้าตีคนเดียวถ้าไม่ใช่ฟาร์มที่เกิดเกิดนี่อาจจะน่าจะน็อกได้นะครับ ดักนะครับ ดักคิกซี่นะ เนื่องด้วยคิกซี่ยกเราบ่อยเกินนะครับ ก็เลยค่อนข้าง ความแค้นส่วนตัวเนี่ย <laughs> เออเอเอ็นเนเทียจะเข้ามาทำไม โอเค ไงดิ ยังไง อือหือตายไป เมดโดนคิกซี่เก็บไป เว้นกดโจมตีจังหวะนี้เราโดนล้างไปจังหวะนี้แล้วก็ ulti คิกซี่ไม่โดนจังหวะแรกแล้วก็อืมคิกซี่แข็งปลาปลาไม่โดนอีกอือหือ ไม่ดีดิ ไม่ได้ <laughs> ทำไมคุณปาไม่โดนวะไม่โดนอีกเอาโอเคเอาตัวนี้แล้วกันโอเค เดนเทียก็แล้วกันแล้วก็คิกซี่มันนี่ดิ ulti อืมโดนยกจังหวะนี้ อืม skill สองไม่โดนไม่โดนไม่โดน skill หนึ่งไปแล้วก็โดนยก <laughs> เป็นตัวที่เก็บยากมากเนี่ย โอ้ เหนื่อย <laughs> เมื่อกี้ก็อลิสเก็บไปนะครับ แต่เราไปเคลียร์เลนนะให้อลิสแล้วก็เฟนิกตีน่าจะสองคนน่าจะ ไหวนะครับ ตีตีตี ตีโอเค เคลียร์เลนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ มาวันนี้เอามาทำอะไร พี่เอลสุมาทำอะไร ไล่ล่าเอลสุในจังหวะนี้ครับไม่ไล่ดีกว่าเราเคลียร์คลิปไปก่อนให้มันสูงสูง เราไม่สนใจคิวเราสนใจแค่ป้อมตอนนี้ ขอดันคลิปสูงสูงนะครับ ดักหน้านะครับ มันเยอะนะครับไม่เอาดีกว่า วิลล่าวิลล่าโดนยิซี่ ไม่ถึงวินะครับเมื่อกี้เพิ่งยกนะครับยังไม่ได้ตูดยังไม่ถึงพื้นนะตายไปแล้ว โอเค ต้องใช้อันตีในการหนีนะครับเพราะว่าอันตีเราค่อนข้างเร็วนะครับเลทเกมมาอยู่ประมาณสิบกว่าวินะครับ เคลียร์รู้สึกว่าแวนก็แยกดันนะจังหวะนี้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
แวน ยืนอยู่กับทาร่าไหวไหม แวนโดนโดนอือหือโดนเค็กซี่เก็บไปนะครับ ขอเคลียร์เลนก่อน แล้วกันนะครับ ทีมเราตายไปสองนะครับเดี๋ยวขอป้อมก่อนโดนยกล้างนะครับหนี ถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับ ถอยถอยอลิสตายไปนะโดนคิกซี่ยก <laughs> นี่ครับ บอกเลยว่าคิกซี่ยังเบาอยู่นะยังไม่แรงนะครับขอปรับคิกซี่อีกสักหน่อยนะ จี เอ็ม ถ้า จี เอ็ม เข้ามาดูขอคิกซี่หนักๆนะครับ ปรับนะครับ บัฟเลยนะครับตอนนี้มันยังเบานิดหนึ่งนะครับผมยังไม่ค่อยแรงนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> มา โอเคผีเสื้อจะโดนมาทำไมไอ้หนู เล็งนะครับผมเล็งคิกซี่อย่างเดียวนะครับผมไม่เล็งตัวอื่นนะครับ ตอนนี้รอเพื่อนเกิดนะครับเราก็จะรวมนะครับ
ท่านหญิงเพียงฝีปากของท่าน
ศัตรูมาไม่ครบนะครับเอลสูไปกันล่างนะครับไปกันบนนะครับ แต่อันนี้เราน่าจะไฟเราน่าน่าจะได้เปรียบนะครับ เปิดเลยนะจังหวะนี้ หนึ่งสองตายไป <laughs> โอเคนะไฟเมื่อกี้เราได้เปรียบนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเปิดนะเพราะว่าศัตรูมาเติมช้านะครับ โอเค เอลซูเกิดเอลซูเกิดโอเคเก็บเอลซูมาได้แล้วก็ทาร่าเก็บทาร่ามาได้นะครับศัตรูตายไปสี่นะครับ พิมพ์ให้กำลังใจเพื่อนนะครับสวยจบได้โอเค เป็นเกมที่เหนื่อยนิดนึงเนี่ย <laughs> คาดว่าน่าจะจบได้นะเพราะว่าศัตรูเหลือแค่เซนเทียตัวเดียวน่าจะ ไม่น่าจะกันป้อมได้นะเพราะว่าสี่ต่อหนึ่งแล้วยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด ชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆนะครับ ยังไงดีไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจะได้ปรับไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถคอมเมนต์นะบอกแอดได้นะเพราะว่าแอดอัดคลิปทุกเย็นนะครับ มาอัดคลิปด้วยกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ